อยากสร้างกล้ามแขนทำยังไง วันนี้จะมาบอกค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial ในวันนี้วานจะมาบอกวิธีการสร้างกล้ามแขนง่าย ๆนะคะสำหรับหลายๆคนที่ถามมันเข้ามาว่าพี่ครับอยากมีกล้ามแขนจังเลยครับทำยังไงนะคะ ก็จริงๆทำได้หลายวิธีเนาะวิดพื้นก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีสอนวิธีการวิดพื้นไปนะคะ ไปตามดูคลิปได้เลยนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างกล้ามแขนง่ายๆกับดัมเบลค่ะ ถ้าใครไม่มีดัมเบลแนะนำใช้ขวดน้ำแทนได้นะคะ ขวดน้ำก็ได้เนาะเอาละ ท่าที่ง่ายที่สุดก็คือการยกขึ้นลงอย่างนี้ นะคะ ดัมเบลจะเอา หนักหน่อยก็ได้นะ หรือว่าถ้าอยากทำได้หลาย ๆ ครั้งก็เอาเบาหน่อยนะคะ เบาอย่างของวานก็1 กิโลอย่างเงี้ยมันก็ได้หลายครั้ง แต่เพิ่มก็ได้นะ เป็น2 โล 2 โลครึ่งแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ว่าเราไหวขนาดไหนนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อย ๆ นะคะ หรือ อย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นเห็นไหมได้หมดนะคะ ยกขึ้นก็ได้ ถ้าอยากได้หัวไหล่ด้วยนะคะ สามารถกางปีกอย่างนี้ได้นะคะ ก็ได้ช่วงปีกหัวไหล่ตรงนี้ นะคะ หรือถ้าใครอยากจะฝึกเป็นการชกมวยไปเลยทำให้ เราชกหมัดได้เร็วแรงขึ้นนะคะ มีคนถามมาเยอะเหมือนกัน วานก็จะสอนให้ตั้งการ์ดมวยนะคะ แล้วก็ฝึกชกด้วยการใช้ดัมเบลปั๊บปั๊บปั๊บนะคะปั๊บปั๊บอยากได้ jab cross ก็ฝึก jab cross ไปนะคะ jab cross jab cross เห็นไหม jab cross jab cross ไปเรื่อยๆนะคะ ดัมเบลใครอันใหญ่ระวังฟาดหน้าตัวเองนะคะ ระวังระวังนะ ถ้าจะฮุกก็เห็นไหมฝึกเหวี่ยง ฝึกขว้างฮุกนะคะ อย่าลืมนะ ฐานต้องบิดด้วยนะคะ ไม่ได้ไปเฉพาะ แขนเห็นไหมแต่ว่า ขาสะโพกก็ต้องไปด้วย หรือใครจะ uppercut uppercut ก็ได้ นะคะ ได้หมด ง่ายๆ เห็นไหม jab cross ฮุก uppercut การออกท่าทางเหล่านี้นะคะ เป็นการสร้างกล้ามแขนที่ดีวิธีหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งตรงนี้การออกท่ามวยเนี่ยได้ทั้งการเคลื่อนไหว movement ของการชกมวยด้วย แล้วก็เป็นการฝึกพลังไปในตัวนะคะ พลังหมัด ความเร็วก็ได้ เวลาชกกับดัมเบลไม่ต้องเร็วมากก็ได้ เอาแค่พอให้มันมีน้ำหนัก เราจะรู้สึกปวดเมื่อยนิดนึงเวลาเราออกหมัด แต่หลังจากนั้นพอเราไม่ใช้ดัมเบลแล้วนะคะ หมัดเรามันก็จะเร็วขึ้น อาจจะแรงขึ้นด้วยเนาะ จริงๆมันก็จะแรงขึ้นแหละ เพราะว่าเราเล่นกล้ามแขนมานะคะทำให้มีน้ำหนักในการต่อยมากขึ้นเนาะ นอกจากท่าเหล่านี้นะคะ ที่มีอย่างนี้อย่างนี้นะคะ เราจะอยู่แค่นี้ก็ได้วนแขนเล่น จับขวดน้ำมาวนเล่นเห็นไหมอยู่แค่นี้ก็ได้ ลองวนดูนะสัก 20-30 รอบ ปวดอยู่นะ ใครคิดว่าง่ายลองทำดูนะคะทำไปหลายรอบก็มีล้าเหมือนกันเนาะถ้าล้าก็พักนะคะอย่าลืมยืดเหยียดแขนด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครไม่มีดัมเบลทำท่าอื่นก็วิดพื้นนะคะสร้างกล้ามแขนได้เหมือนกัน ได้หลายท่าเนาะไว้วันหลังจะมาบอกท่าเพิ่มนะคะคลิปในวันนี้ก็เท่านี้ค่ะมาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะสอนแค่ท่าสร้างกล้ามแขนนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ท่าอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามวันได้เสมอนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด Subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ